นี่คือสคริปต์ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำแปลเป็นภาษาไทยตามเนื้อหาที่คุณให้ไว้โดยไม่มีหัวข้อและมีชื่อช่อง Car World เหมือนต้นฉบับ กลับมาพบกับ Car World อีกครั้งวันนี้เราจะพาคุณไปชมเหล่า SUV ขนาดยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดทรงพลังที่สุดและโดดเด่นที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้ถือเป็นปีทองของคนรักรถ SUV จริงๆ เพราะค่ายรถต่างๆ ได้ผลักดันขนาดความหรูหราเทคโนโลยีและสมรรถนะไปสู่ระดับใหม่หากคุณเป็นคนที่ชอบรถคันใหญ่เต็มเปี่ยมด้วยพลังและมีความอลังการแบบเหนือชั้นบอกเลยว่าคลิปนี้คือสิ่งที่คุณต้องดู เรามาเริ่ม Top สิบ Biggest SUVs in the World สองพันยี่สิบห้า กันเลย คันแรกคือ จี เอ็ม ซี Yukon เอ็กซ์ แอล Denali สองพันยี่สิบห้า รถ SUV ตัวโตที่ขึ้นชื่อเรื่องความหรูและพื้นที่ภายในที่กว้างขวาง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถูกพัฒนาทั้งเรื่องเทคโนโลยีและความปลอดภัย ภายนอกใช้กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ ไฟหน้าเลดดีไซน์พิเศษ และล้อขนาด ยี่สิบสอง นิ้วที่ให้ความรู้สึกสง่างามภายในกว้างระดับห้องนั่งเล่นเบาะหนังพรีเมียมหน้าจอ สิบห้า นิ้ว และระบบ Super Cruise ที่ช่วยให้ขับแบบไร้มือได้เครื่องยนต์ หกจุดสอง ลิตร วี แปด กำลัง สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้าราคาประมาณ แปดหมื่นสองพัน ดอลลาร์ คันถัดมาคือ Ford Expedition Max สองพันยี่สิบห้า ที่โดดเด่นด้วยขนาดใหญ่และความอเนกประสงค์ ภายนอกมีดีไซน์ทรงเหลี่ยมแข็งแรง และสื่อถึงความเป็นรถลุยภายในมีพื้นที่ สาม แถวนั่งสบายได้ทุกตำแหน่งพร้อมห้องเก็บของที่ใหญ่มากเทคโนโลยี Blue Cruise ก็ให้ความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นเครื่องยนต์ EcoBoost วี หก สามจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยสี่สิบ แรงม้า และลากจูงได้ถึงประมาณ เก้าพันห้าร้อย ปอนด์ราคาเริ่มต้นราว เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ต่อมาคือ Cadillac Escalade อี เอส วี สองพันยี่สิบห้า หนึ่งใน SUV หรูระดับตำนานรุ่น อี เอส วี ตัวนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีกภายนอกสง่างามด้วยกระจังหน้าโครเมียม ไฟแนวตั้งและดีไซน์หลังคาลอยภายในหรูหราเหมือนเลานอ ระดับ high-end มีจอ โอ แอล อี ดี โค้ง สามสิบแปด นิ้วระบบเสียง เอ เค จี สามสิบหก ลำโพงเบาะนวด และระบบขับขี่อัตโนมัติเต็มรูปแบบ เครื่องยนต์มีให้เลือกทั้ง วี แปด หกจุดสอง ลิตร และดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ดอลลาร์ รถใหญ่อีกคันคือ Toyota Sequoia สองพันยี่สิบห้า ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงและโครงสร้างแบบตัวถังบนเฟรม ภายนอกโดดเด่นด้วยดีไซน์ดุดันไฟหน้าเลดขนาดใหญ่และลุคที่บ่งบอกความแกร่งภายในมีหน้าจอ สิบสี่ นิ้วซันรูฟพาโนรามาขนาดใหญ่และวัสดุคุณภาพสูงไฮไลท์คือเครื่องยนต์ไฮบริด i-Force Max วี หก สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้าที่ให้ทั้งกำลังและความประหยัด ราคาประมาณ หกหมื่น ดอลลาร์ คันใหญ่ลำดับถัดไปคือ Jeep Grand Wagoneer L สองพันยี่สิบห้า รถ SUV หรูที่มีขนาดยาวมหาศาลรุ่น L ได้ฐานล้อที่ยาวขึ้นจนกลายเป็นหนึ่งใน SUV ที่ใหญ่ที่สุดในตลาดภายนอกเน้นดีไซน์ทรงเหลี่ยมแบบพรีเมียม พร้อมการตกแต่งโครเมียมภายในหรูระดับเรือยอชต์ด้วยไม้แท้ หนังนาป้าและหน้าจอรวมกว่า เจ็ดสิบห้า นิ้วทั่วห้องโดยสารใช้เครื่องยนต์ Hurricane Twin Turbo ห้าร้อยสิบ แรงม้าราคาเริ่มต้นประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ มาถึง Chevrolet Suburban สองพันยี่สิบห้า SUV ตัวพ่อที่ครองตลาดมานานรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่มเทคโนโลยีใหม่และความนุ่มนวลในการขับ ภายนอกใช้ดีไซน์แข็งแกร่งล้อ ยี่สิบสาม นิ้ว และดีไซน์กระจังใหม่ภายในมีพื้นที่legroom มากที่สุดในคลาสพร้อมระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบเครื่องยนต์มีให้เลือกทั้ง วี แปด ห้าจุดสาม ลิตร วี แปด หกจุดสอง ลิตร และดีเซลราคาเริ่มประมาณ หกหมื่นสองพัน ดอลลาร์ ต่อไปคือ Lincoln Navigator L สองพันยี่สิบห้า ที่มีขนาดระดับลิมูซีนรุ่น L ตัวนี้เน้นความหรูหนักมากภายนอกโดดเด่นด้วยชิ้นงานโครเมียม กระจังใหญ่และดีไซน์เรียบหรูภายในใช้เบาะปรับได้ สามสิบ ทิศทางระบบเสียง Revel และห้องโดยสารสุดหรูเครื่องยนต์ วี หก สามจุดห้า ลิตร twin turbo สี่ร้อยสี่สิบ แรงม้าราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ อีกคันที่อลังการไม่แพ้กันคือ Mercedes-Benz จี แอล เอส หกร้อย Maybach สองพันยี่สิบห้า สุดยอด SUV หรูที่สุดคันหนึ่งในโลกภายนอกโดดเด่นด้วยกระจัง Maybach สีทูโทนและงานประกอบระดับสูงภายในคือจุดเด่นที่สุดมีเบาะนอนหลังตู้แช่ระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ขั้นสูงและทุกอย่างถูกออกแบบเพื่อความสบายขั้นสุด เครื่องยนต์ วี แปด สี่จุดศูนย์ ลิตร Mild Hybrid ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้าราคาเริ่มที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ใครชอบความหรูแบบมีระดับต้องคันนี้ Range Rover Long Wheelbase สองพันยี่สิบห้า ภายนอกเรียบหรูแบบมินิมอลแต่มองแล้วรู้ทันทีว่าเป็นรถระดับสูง ภายในมีหนังพรีเมียมระบบ Meridian เบาะผู้บริหารและเทคโนโลยีเต็มคันเครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo สี่จุดสี่ ลิตร ห้าร้อยยี่สิบสาม แรงม้าราคาเริ่มที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ดอลลาร์ และอันดับหนึ่งของรายชื่อวันนี้คือ INEOS Grenadier Quartermaster เอฟ ซี อี วี เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล Concept สองพันยี่สิบห้า หนึ่งใน SUV ออฟโรดขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยสร้างมา ดีไซน์ภายนอกคล้ายรถทางทหารตัวถังแข็งแรงลุยได้หนักหน่วง และใช้เทคโนโลยีเชื้อเพลิงไฮโดรเจนแบบ fuel cell ที่ทันสมัยระยะใต้ท้องสูงมากล้อใหญ่และเฟรมแข็งแรงสุดๆ ราคาคาดการณ์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ดอลลาร์ขึ้นไป ทั้งหมดนี้คือ สิบ รถ SUV ขนาดมหึมาแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังเป็นกระแสทั่วโลกทั้งขนาดใหญ่เกินมาตรฐานดีไซน์โดดเด่นภายในหรูหราเทคโนโลยีขั้นสูง และสมรรถนะสุดพลังคุณชอบคันไหนมากที่สุด บอกกันในคอมเมนต์ได้เลยถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม Car World เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ต้องการเวอร์ชั่น